สวัสดีครับวันนี้นะครับโครงการ Dr.Face 1,000 แรกล้านนะครับวันนี้มาถึงที่ตรงนี้นะครับเข้ามาพบกับศิลปินนักดาราตลกชื่อดังนะครับวันนี้นะฮะแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมเขาดินน่ารักอิอิครับ
สวัสดีน่ารักนะครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่โฆษณาที่ผ่านมาก็มีปุ๋ยตากระต่ายอิอิแล้วก็อิชิตัน
ครับ พี่ตัน
ล่าสุดก็มี AIS ครับ โทรศัพท์มือถือ
โอ้นี่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะฮะวันนี้ครับเข้ามานะครับ ทดลองโครงการพันแลกล้านของ Dr.Face นะครับเสียดายไหมที่ถามจริงๆคิดหนักไหมก่อนที่จะจ่ายเงิน 1,000 เพื่อมาทดสอบอาหารปีนี้
อุ้ยอย่าไปเสียดายครับ เสีย1,000รักษาไปเลยครับ ใบหน้าเราจะได้สวยสดใส ผมสายแล้วครับ หน้าผมนุ่มยังกระตูดเด็กเลย
โอ้โหสุดยอดนะครับนะฮะขอถามหน่อยนะครับว่านะครับก่อนนั้นมีปัญหาเรื่องผิวหน้าอะไร
ก็มีปัญหาผิวหน้าคือมันจะหยาบก้าน
ครับ
พอมาใช้ของ Dr.Face นี่โอ้โห หน้านุ่มจริงๆครับ ใช้แล้วเห็นผลครับ ลองใช้ดูสักกระปุกนะครับ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนครับ อย่างกับหน้าผมเห็นไหมครับ ตอนแรกโอ้โหหน้าดูแทบไม่ได้ พอใช้ไปตอนนี้หน้านุ่มจริงๆครับ ไม่เชื่อเรามาสัมผัสดูสิครับ
โอ้โหเนียนมากเลยนะครับเนียนมากเลยครับคะแนน100คะแนนนะครับให้กับ Dr.Face วันนี้กี่คะแนนครับ
ให้ไปเต็มร้อยเลยครับ สุดยอดครับ
ครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ
เหตุผลใช้แล้วหน้านุ่มนุ่มใช้แล้วหน้าสดใส สดชื่น หน้านุ่มดี เด้งดึงเด้งดึง
ครับอ้าวเสียดายไหมครับที่ไม่ได้เงินล้านกลับไปวันนี้เสียดายไหม
โอ้โหไม่เป็นไรครับ ถึงไม่ได้ก็ให้คนอื่นเขาได้ ต้องมีคนโชคดีแน่นอนครับ
<laughs> คงไม่ได้แน่นอนใช่ไหมครับว่าเพราะว่าทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงของใบหน้านะครับนะฮะวันนี้อยากจะฝากอะไรถึงศิลปินพรรคพวกด้วยกันที่กำลังมีปัญหาใบหน้า
ครับ ก็ฝากบอกพรรคพวกเพื่อนฝูง พี่ๆน้องๆ ครูบาอาจารย์ ถ้าอยากจะใช้ Dr.Face หน้าตาสดใส สวยเด้งดึง สาวใช้สาวสวย คนแก่ใช้หน้าตึง หน้านิ่ม คนหนุ่มใช้หล่อ อย่างผมใช้หน้าสดใส หน้านุ่มนุ่มนิ่มนิ่ม โอเคนะครับ
โอ้ โหมีอะไรนะครับอยากจะฝากถึงผู้ชมนะครับเกี่ยวกับผลงานตัวเองบ้างอ่ะ
ก็ช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ เขาดินน่ารักอิอิมีผลงานโฆษณาตอนนี้ก็ที่ต้องมีเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็มีหนังใหญ่ด้วยที่จะไปถ่ายทำก็เรื่องบักโดนะครับ แล้วก็อีกหลายเรื่องผลงานที่ทั้งผ่านมาแล้วก็จะขึ้นสู่จอ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือมิวสิกวิดีโอเพลงนะครับ
รับงานไหมครับถ้ารับงานบอกผ่านมือถือเลยนะครับ
ก็สนใจติดต่อทีมงานตลก ตอนนี้ผมก็สังกัดอยู่ยาววิทยาดากี้ขี้เมา แต่ก็มีคณะของตัวเองออกมาตั้งเองนะครับ
ครับ
เขาดินน่ารักอี 062-113-9985 ย้ำอีกที
ครับ
062-113-9985 เบอร์โดยตรงโทรมาได้ครับ อยากได้รับรองว่าฮ่า
ขอบคุณมากครับสำหรับคุณเขาดินนะครับ วันนี้ที่เข้าโครงการนะครับพันแรกล้านกับ Dr.Face นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครั บ บ๊ายบาย Dr.Face อีอี